สวัสดีครับวันนี้วันที่ห้ากันยายนสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ผลิตภัณฑ์จากยี่ห้อ CCHAND นะครับก็จะเป็น บริษัทที่ ทำของแต่งรถสเกลออกมานะครับ ที่มีความสวยงามมากนะครับ CCHAND ก็ตัวนี้เป็น ไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้เขียนว่า เค ซี นะครับก็จะมีสองแบบนะมีสองแบบสองสีครับจะเป็นสีขาว กับสีเหลืองนะครับ ในหนึ่งซองเนี่ย หนึ่งซองก็จะมีอยู่สองดวงนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของตัวฝาเนี่ยมันจะมีฝา เค ซี ด้วยนะ เค ซี ก็ ก็ เป็นไฟเหมือนกับไฟแรลลี่นะฮะจะเห็นสมัยก่อนนะตอนนี้เขาจะเป็นไฟพวกสปอตไลท์ติดหลังคาบ้างนะครับหรือว่าติดตรงกันชนหน้าบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวฝาครอบไฟมาให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เปิดไฟนะครับเราก็ถอดฝาครอบออกนะครับข้างในก็จะมีเขาก็จะให้ตัว เลนส์ข้างหน้ามาเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหลอดนะครับขนาดห้ามิลนะครับ หลอด LED นะครับพร้อมกับปลั๊กนะฮะแล้วก็ปลั๊กเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็ มีตัว ขายึดนะครับตัวขายึดเนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมดสามขนาดเลยนะครับก็จะเป็นขนาดสี่มิลห้ามิลหก หกมิลนะครับก็คือคืออะไรก็คือตัวเส้นผ่านศูนย์กลางที่แบบมันจะเป็นแคมป์ยึดอย่างเงี้ยก็ เขาเผื่อมาให้ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเรามียึดกันชนหน้าหรือว่าไปยึดตรงโลบาร์เนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ามันมีความ หนาของตัว ท่อเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีมาเผื่อไว้ให้นะครับอย่างละสองตัวนะครับเพราะว่ามันมีสองไฟนะครับแล้วก็มีเบ้าไฟมาด้วยนะครับ ตัวเบ้านี่ก็จะเป็นสีดำนะครับตัวเลนส์ข้างหน้าไฟก็เป็นสีเป็นพลาสติกใสนะครับอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะของ CCHAND ก็ถ้าเป็น CCHAND เนี่ยก็หายห่วงได้เพราะว่าหนึ่งก็คืองานเนียนแน่นอนครับสองก็คือมันมีความสมจริงนะครับ ก็รหัสก็คือถ้าเป็นสีขาวนะครับก็เป็น ซี ซี slash แล้วก็ ดี ดี ขีดสองศูนย์ศูนย์สอง เอ นะครับ ถ้าเป็นตัวสีเหลืองก็เป็นขีดสองศูนย์ศูนย์สอง บี นะครับ ก็ติดโลบาก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดตรงกันชนหน้าก็ได้ที่ที่มันมีตัวท่อนะครับ เพราะมันมีที่ยึดมาให้ แล้วก็จะมีน็อตขนาด เป็นน็อตขนาดจิ๋วเลยนะ ไว้สำหรับยึดกับตัว ฝาปิด ยึดไฟด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว ยึดกับตัวแคมที่หนีบนะครับ มีมาให้จิ๋วๆก็เป็นแฉกนะก็ต้องหาหัว แฉกมาดีๆนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า ไขควงไม่ดีหัวไม่ดีเดี๋ยวมันจะรูดนะครับ ก็จบนะครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมนะครับ ของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อว่า RC Scale Thai ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบสินค้าชิ้นไหนยังไงก็ซื้อขายในเว็บไม่ได้นะครับ ก็ไลน์มานะครับไลน์ก็ เอช ดี Alien นะครับหรือ Inbox มาในเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อ เฟซเราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็มี YouTube ก็ชื่อ RC Scale Thailand Instagram ก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ Shopee ก็ชื่อร้านว่ารถสเกลนะครับ ก็เข้าไปชมสินค้าได้มีเป็นพันรายการเลยนะครับ แล้วก็ในตัว ถ้าเกิดว่าอยากจะมาชมสินค้าที่สนามหรือมาเอาของมาเทียบเนี่ยก็โทรมานัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับ สวัสดีครับ